สวัสดีค่ะ เช้านี้มาบำรุง ต้นทุเรียนเล็กกันนะคะ ฉีดสังกะสีไปหน่อยค่ะ แล้วก็เพิ่มแคลเซียมโบรอนไปบ้างนะคะ ต้นนี้กิ่งข้าง ก็พอแตกยอดบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆ ต้นนี้ก็ แตกยอด รุ่นก่อนหน้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ฉีดบำรุงต่อไปอีก เลาะป่าโกโก้มานะคะ เลาะสวนโกโก้มาฉีด เราปลูกไว้แซม ต้นโกโก้ที่ตายไปเมื่อ มาฝั่งนี้น่าจะสัก สี่ปีนะคะโกโก้ เราอาจจะไม่มีเครื่องพ่นปุ๋ยพ่นยา ที่เป็นแบบแรงดันสูงๆ เพราะว่าเราปลูกไว้ ที่สวนแซมบ้างสักสามสิบต้นนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ที่ ดูแลดีๆต่อไปถ้ามีโอกาส ได้ปลูกทุเรียนเยอะขึ้นนะคะ ปริมาณเยอะขึ้นกว่านี้เราก็อาจจะ ได้ซื้อค่ะ ต้นนี้ก็สูงหน่อยนะคะ โตกว่าเขาหน่อย อาจจะปลูก ช่วงที่โกโก้ ตายไปแรกๆนะคะ เดี๋ยวปรับหัวฉีดก่อนนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปไม่ถึง ให้อีกรอบหนึ่ง ไม่ได้ฝอยได้แต่ก็ โตอยู่นะคะ เราฉีดแบบ อาจจะไม่ถูกวิธี เผื่อโกโก้ด้วย ลืมปรับหัวฉีดเพราะต้นไม่สูงมาก อันนี้หมอนทองค่ะ สีเหลืองเลย ยังไม่ เขียว ใส่สังกะสีไปช่วยหน่อยนะคะ ช่วงเวลานี้ก็แปด โมงกว่าๆนะคะ น่าจะพอได้ยังไม่ถึงสิบโมง แต่แดดก็แรงอยู่ค่ะ จะไปดูในส่วนของลำไยบ้างค่ะ ซึ่งปลาย หัวไร่นี้นะคะ เออที่สวนของเราตรงนี้นะคะ ไม่ค่อยได้มาดูนานเลย ลำไยออกไปบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้เก็บ คงจะต้องตัดแต่ก็มาฉีดปุ๋ยก่อนค่ะ ทำทางลัดไปหมดเลย ไม่ตรงกับสูตรเขาบอกไม่รู้จะโตได้เท่าไหร่ค่ะ มาฉีดรอบทุเรียนรอบนึงก็เพิ่ม ใส่ลำไยไปด้วยโกโก้นิดหน่อย เดี๋ยวจะ ฉีดบำรุงให้ อีกสักสามสี่ต้นก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปฉีดต่อก่อนค่ะ